คิดภาพตามนะ ศพเด็กถูกควักไส้ เครื่องในหายไป นั่นแหละคือสิ่งที่สังคมไทยตราหน้าว่าซีอุยทำ แต่ความจริงมันเหี้ยกว่านั้นเยอะ ซีอุย แซ่อึ้ง ไอ้คนจีนที่หนีความจนมาหากินที่ไทย พูดไทยก็ไม่ได้เรื่อง ไม่มีใครค้ำหัว ดันซวย กลายเป็นแพะในคดีฆ่าเด็กสมบูรณ์ที่ระยอง แล้วตำรวจก็โยงไปอีกหกศพ กรุงเทพ นครปฐม ประจวบ แม่งเอ้ย จุดเปลี่ยนชีวิตของซีอุยคือคำรับสารภาพที่ได้มาจากคำขู่เข็ญ หามรุ่งหามค่ำเกือบ 100 ชั่วโมง ไม่มีทนาย ไม่มีใครช่วย ซีอุยก็แค่คนจีนอ่อนภาษาที่ต้องงมโข่งกับล่าม แล้วก็ยอมรับทุกข้อหาแบบงงๆ นักวิชาการบอกว่าคำให้การแม่งไม่ตรงกับหลักฐานหลายจุด สถานที่เกิดเหตุ วิธีฆ่า ขัดกันชิบหาย แต่ตำรวจกับสื่อก็เสือกชี้นำว่าซีอุยคือปีศาจกินคน ไอ้เหี้ยแม่งเอ้ย คดีฆ่าเด็กหญิงลิ้มเฮียง หลักฐานชี้ชัดว่าคนร้ายคือไอ้เจือกับไอ้นิด แต่ใครสน สื่อก็ช่วยกันปั่นเรื่องให้สยองกว่าเดิม แต่งเติมจนเกินจริง กลายเป็นมนุษย์กินคนที่พ่อแม่เอาไว้ขู่เด็ก ลองคิดดูดิ ว่าถ้าเรื่องนี้เกิดกับคนใกล้ตัวมึง มึงจะรู้สึกยังไง กดไลค์คอมเมนต์มาหน่อยดิ กูอยากรู้ว่ามึงคิดยังไง ศาลตัดสินประหารซีอุยแค่คดีเดียว คดีสมบูรณ์ที่ระยอง อีกหกคดีไม่มีหลักฐาน สุดท้ายซีอุยก็ตายห่าในคุกปี 2502 อย่างโดดเดี่ยว ไม่เคยได้พิสูจน์ความจริง นักสิทธิกับนักกฎหมายหลายคนบอกว่านี่คือความอยุติธรรมที่เป็นแผลในใจของสังคมไทย ปี 2563 ถึงได้ฌาปนกิจศพซีอุย คืนศักดิ์ศรีให้หลังจากที่ถูกเอาไปโชว์นาน 60 กว่าปี คำถามคือ จะมีซีอุยคนต่อไปอีกไหมในสังคมไทย อคติของสื่อ การเหยียดคนกันเอง แม่งอาจเปลี่ยนคนธรรมดาๆ ให้กลายเป็นปีศาจได้จริงๆ ก็ได้นะ